นักสู้ผู้พิทักษ์สุสาน ไม่ใช่แมวเหรอ แม่งเอ้ยโดนหลอกนี่แน่หลบมาโดนน้ำแข็งเกาะไปดี ใจเย็นนะครับ โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย หลบมาก่อนเอาน้ำแข็งกัด ตัวฟ้าแล้วนะเราเอาไม่เข้าไม่เข้า โอ๊ยเอ้ยโอ๊ยโอ้โหมึงตีไม่พักเลย ให้กูได้ตีมึงมั่ง หนักหนัก เดี๋ยวไม่มี stamina เหรอมึงแข็งอยู่นะเอาอีกทีแล้วกันเพื่อความชัวร์ โอ้ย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 เติมเติมเติมเราก็ต้องชัวร์เหมือนกันครับทำอะไรอ่ะเอาว่าโกรธ โกรธเหรอครับโอ้ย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 ใจเย็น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  เราเล่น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  นี่แน่กระทืบ เอาอะเอ้ยเอ้ยทำอะไรทำอะไรเอ้ย ลบอุ้ยโอ้โห ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดาเอ้ย อุ้ยเดี๋ยวนะ อู้มันไม่ธรรมดาเหมือนกันนะเนี่ย แป๊บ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 เก็บ rune แป๊บ ใจเย็นครับ เอ้ยให้โอกาสเก็บ rune ด้วยนี่แน่ใช้แข็ง เอาว่ะมันเปิดของเอ้ยอู้ชิป โดนมึงโดนพร้อมละพร้อมละ ทำอะไรล่ะล้อเล่น ทำอะไร หนึ่งที นี่โดดทิ่มปุ๊บ โดดทิ่ม โอ้มันเวียงโซ่เวียงโซ่แถมหนึ่งแถมหนึ่งเอา ลงมาครับลงมาครับลงมาครับพักบ้างโอ้เอามึงตีใครอ่ะมึงตีใครอ่ะนี่แน่ลงมา แถมอย่าเพิ่งโกรธอย่าเพิ่งโกรธ เติมเลยถ้ามันโกรธเนี่ย damage มันแรง ทำไรเอาไม่เท่าไหร่ นี่โอ้เท่าไหร่ละเราเล่น20ป่ะของเราอ่ะ20 บาท อะไรเนี่ยนี่คือมุกเหรอครับโอ้โห สถานการณ์อย่างนี้ก็ยังเล่นมุกได้ แม่ แถมมุกแป๊กอีกต่างหากโดนจะตายนะจะตายนะ นี่ปลาแม่งลองดู43เข้าอยู่นะเข้าอยู่นะ ให้มันได้อย่างนี้สิวะ ข้างล่างก็เป็นบ่อพิษอ่ะโอ้โห อัศวินแห่งความเน่าเปื่อย อันสูงศักดิ์ของมาริเนียแม่งชื่อยาวซะด้วย มึงไม่ได้แดกกูหรอกนะ เราต้องเอาจริงหรือเปล่าวะกับไอ้ตัวเนี้ยเฮ้ย เฮ้ยดาบน่าสนใจนะเราอ่ะ นี่ไงใช้แข็งแป๊บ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  ลงไอ้นี่แล้วลงพิษเฮ้ยเดี๋ยวนะมันโดนพิษ ทำไมโดนพิษอ่ะเราอยู่บนพื้นแล้วไม่ใช่เหรอ มึงทำอะไรเนี่ยมึงทำอะไรกูเนี่ย อุ้ยโอ้ย หลบครับ สับหนึ่งชุดอุ้ยติดพิษ หลบออกมาได้อุ้ยชิบหายติดพิษ หลบมาก่อนหลบมาก่อนหลบมาก่อนแข็งมันแข็งมันมันแข็งยังเอ้า เดี๋ยวตะกี้ผมโจมตีทำไมไม่ตีให้งงจัด มึงมามึงมามึง จะ parry เหรอครับจะ parry เหรอครับทำอะไรไม่ได้นะบอกไว้ก่อนลากแล้วโอ๊ยหลบมา เฮ้ยใช้ของไม่เหมือนกันมันเล่นยากรู้ไหมฮะมันต้องใช้ดาบคู่กันแบบนี้แบบผมนี่ สับ มึง ทำมาเป็น ทำมาเป็น เจอนะครับ ทำอะไร ไม่เท่าไหร่นะเราอะฮะแช่แข็งแม่งเติมเลือดแป๊บเพื่อความปลอดภัยครับ โดน ทำมาเป็น มันโดนหลบมันโดนหลบ เอ้ยเรากลางโล่อย่างเดียวเลย เรากลัวขนาดนั้นเลยเหรออ้าวสมควรจะกลัว แม่ แค่ไม่มีลูกน้องก็สบายละไอ้สุนัขเฝ้าสุสานพฤกษา สายเวทโอเคสายเวทด้วยมึง แม่งเอ้ยสายเวท แต่มูฟมันเหมือนเดิมหลบอุ๊ยไม่ทัน จังหวะเหนือหัว ลงมา เอาอีกไหมเอาอีกไหม ใช้เวทใช้เวทมันจะตีกวาดอ่ะ นี่แน่ไม่ใช่ขนมจะมากวาดกันได้ยังไง เดี๋ยวนะ นั่นมันลูกกวาดอะไรวะ <laughs> คนละกวาด เฮ้ยเหนื่อย โดนลงโทษเพราะมุกมัน ไม่ขำมาดิมุกอะไรก็ไม่รู้ ปล่อยทิ้งปล่อยขว้างชิบหายแล้วมาละ นี่เหยียบมันแข็งไหมเนี่ย จังหวะมันลอยอ่ะ มึงอย่าเพิ่งลอย ไม่งั้นไม่เข้าเลย นี่อุ๊ยไม่โดนสั้นเกินอย่า ทำอะไร ลงมา เติมก่อนดีกว่า หมดยังหมดแล้วครับทีนี้เราเติมไม่ได้ละ นี่แน่มึงโดนอย่า ไม่ไปล่ะโอ้โหวิ่ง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 กิ้ง หลบหมดกิ้งออกมาได้ นี่ครึ่งหลอด เฮ้ยอย่าพ่นไฟอย่าพ่นไฟอย่าพ่นไฟ อ้อมหลัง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  ตีหลังได้ไหมเนี่ย โอ๊ยแม่งตีหลังไม่ได้โกงจังวะ ลงมาครับ อย่าไล่เวทขอร้องหลบได้หมด มาอีกละแม่งยืนละตีดิตีดิโอ๊ยเดี๋ยวมึงหันเร็วจังวะ แล้วตะกี้เราตีไม่โดนได้ยังไง จังหวะหันมันแปลกๆนะ ฮะ ลงมา นี่ ลงมาโอ้โหเอาละวะ ตึง อย่า อื้อตบโอ้โห รูนอยู่ไกลซะด้วย ทำนะครับ ทำอะไรอะโอ้ตามันล็อกแรกมาก โอเค ได้ หลบทีเดียว โอ้โหกะจังหวะผิดเหรอนี่ ชิบหายละชิบหายละชิบหายละ มึงมานี่แน่นี่สองเซต ลงมาเอ้ยทำไมคลายล็อกเป้าอ่ะ มาครับ หลบ มึงมาเลยมึงมาเลยมึงมา ตียังอุ้ยโอ้โหมึงตีผิดจังหวะทำไมไม่ตีตอนกูหลบ แม่งเอ้ยไอหมอนี่กวนตีนอุ้ย โอ้ อย่า จิ้มหลบได้ นี่แน่ระยะไกลแม่ง หลบได้ หลบ รู้แล้วมันจะมีเสียง อุ๊ยอย่าไปยืนอย่าไปยืนบวก หลบ มาอีกมาอีก หลบอุ๊ยไม่ทันเติมก่อน หลบออกมาตี หลบออกมาโอ้ จังหวะนิดเดียวจริงนะตะกี้นะ แต่แม่ง damage แรงโคตรเฮ้ยโอ้โห damage เวทนี่โคตรแรง เราถอดไอ้นี่ออกแล้วครับ ถอดกันเวทออกแล้ว นี่แน่โดนเลือดออกเลือดออกไปดิ โผล่มา มาอีกละมาอีกละ ผมเกลียดท่ากระแทกมันหลบยากนี่ โอ้โห โผล่มาหลบโอ้อย่าแถมหลบไม่ทัน เอ้ยรอบนี้เราบวกเกินไปหรือเปล่าขนาดรอบที่แล้ว โอ้ เลือดเราเยอะกว่าเรายังอยู่นานกว่านี้เลยเอ้ยเรายัง เลือดเราเยอะกว่าอะไรวะเลือดเราน้อยกว่าเรายังใช้ขวดอันนี้กว่านี้เลยประหยัดกว่านี้ ส่งมา ไม่ค่อยเข้าเลยวะ นี่แน่ เอาครับได้อยู่ อุ้ยชิปตะกี้อะไรหมด นี่แน่หลบโอ้โหไม่ทัน ได้อยู่ตายไปซะเอ้ยโอ้โห มีแถม damage มาแล้วปักษาแล้วนะอยู่ตรงไหนวะนะ โอ้ นี่เอง มาเลย เล็งตัว ทำไรอ่ะอุ้ยโอ้โห อุ้ยไอตัวนี้ damage แรงนี่แน่ต่อยต่อย <laughs> ต่อยทำไมโอ้เอ้ยเอ้ยอุ้ยตัวนี้ไม่ธรรมดาชิบหายละชิบหายละชิบหายละเก่งเก่งกว่าไอตัวนั้น ใจเย็นโอ้โหครึ่งหลอด เฮ้ย อย่าเด้อ เข้าคุกในคุกวงในนี่แน่อย่ากระทืบพื้น นี่สับ200ไปดิโอ้ยโอ้ยอย่าจิก แม่งถ้าจิกนี่อันตรายเฮ้ยลงมา แน่ ได้แดกเอ้ยเดี๋ยวนะ เลือดเราเหลือเกือบครึ่งหลอดตั้งแต่เมื่อไหร่ นี่แน่น้ำแข็งโดนไหมไม่โดนว่ะ นี่โดน โอ้โห เจ็บ เจ็บอยู่โอ้ย เจ็บอยู่ ถึงไหม ต้านอีกแล้วลงมาเอา สับคู่วงใน ได้อยู่ได้เยอะอยู่ทำไรอุ้ยโอ้โห เอ้ยเอ้ยโอ้โหจิก ไก่จิกเด็กตายเด็กตายยังอ้าวนึกว่ายังรอด มึงมาเลย ก็นี่แน่194ไปดิ อุ้ย หลบ กิ้งคุกใน สับ โอ้ยอย่าจิกอย่าจิก ขอร้องอย่ามาไก่จิกเด็กตายเด็กตายมาปักโอกกันไม่ชอบ ไม่เก่งภาษาไทยครับโอ้ โดน อย่า กระทืบ อุ้ยโอ้โหดีนะ โอ้เฮ้ยโอ้โหไม่ทันว่ะ แม่งไอ้สั้น ต้องเข้าใกล้เอ้ยมันจริงแล้ว อ้าวไม่กระทืบอะตะกี้เนี้ย แป๊บแป๊บแป๊บโดนทีตายแน่นอน ทำไมตะกี้เราไม่กระทืบวะ กระทืบนี่แน่แข็งยัง อุ้ย เฮ้ย โอ้โหโดนทั้งขึ้นทั้งล่องทั้งดึงทั้งถอนกูโดนหมดอ้าวชิบหายแล้วเฮ้ยโอ้โห ผมก็คิดว่าผมถอยไกลแล้วนะ อย่างโหดอยู่ไหน แถวนี้มันถิ่นคนโฉดนี่แน่เอาว่ะเฮ้ยหลบได้หนึ่งทีสองสาม โอ้โหอ๋อ มัน เราต้องกะจังหวะดีๆเพราะมันไกลอยู่อะท่ากี้เนี่ย แต่มันเปิดมาเร็วมากแสดงว่ามันโกรธเรา มึงเอาอีกแล้วเหรอเฮ้ยเฮ้ยอย่าเฮ้ย อย่าร้องกูหลอน แม่งเลย มันทำเราหลอน ไม่โดน ตีหัวแม่งเบิร์ดกะโหลกอย่านะครับอุ้ยโอ้โห ใกล้เขาใกล้เขาใกล้ใกล้ อย่าถอยเอ้ยไปไหนอะเราอะฮะเอ้ามันทำท่าหลอกเราแข็งยังเนี่ยมึงแข็งยังเนี่ย หรือว่าไอ้พวกตายมันแข็งไม่เป็นวะ นี่เอาอย่าร้อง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 ขอร้องขอร้อง อย่าร้องอย่าร้อง <laughs> ถ้ามันร้องประชิดแม่งนี่ลอยหลัง ลงมา แข่งมาล่ะแข่งมาล่ะ สับหนึ่งทีครึ่งหลอด ทำไรอะ โดดนี่นี่อย่าจิก โอ้โหไม่โดนจังหวะโดด หลบ นี่แน่โดดสับ โดดสับมาม่าโดดสับชอบไหมครับชอบกินหมูสับไหมครับ นี่ผมจะทำไก่สับไก่สับไอ้ลูกเจี๊ยบ มึงโดนทำนักเก็ตแม่ง เฮ้ยโอ้โหได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ เปลี่ยนเลยมันไม่ติดน้ำแข็งเลยอะเปลี่ยนดีกว่า มึงมา โดนเลือดออกไหมเราอะ หลบได้เฮ้ยโอ้โห ทำไมจะ stamina เราหมดเร็วจังวะ เฮ้ย ได้อยู่ นี่แน่นี่แน่หลอยหลอยหลอยเป็นไงล่ะมึง ก็ไม่หลอยนะนี่คือใส่ชุดใหญ่เลยนะเอ้ยกดผิด แม่งเอ้ยจะเติมมานะ มาดิครับจะตายนะเราอ่ะไม่เท่าไหร่นะไอ้ลูกเจี๊ยบ อุ้ยเท่าไหร่ละเท่าไหร่ละอย่าเพิ่ง โทษทีโทษทีนี่แน่นี่แน่ อุ้ยโอ้โหถอยมาก่อนถอยมาก่อน ถอยมาก่อนถอยมาก่อน เฮ้ยอย่าโอ้โห ไม่ damage ไม่เข้าว่ะหรือว่าเราเติมเลือดพอดี กิ้ง นี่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 เอาโดน ชิบหายละ ลืมดู stamina เลือดออก โอ้โหจังหวะถอย โดนแน่เข้าไปชิดตัวเอ้ย กิ้งโอ้โหไม่ถึง โดดฟันจะตาย มันก็จะตายเราก็จะตายเป็นไงล่ะ โอ้โห อยากกินปีกไก่เลยเห็นแล้วเนี่ย